ซ้ายชิดซ้าย คุณพี่ชิดซ้ายหน่อยผ่าไฟแดงเมื่อกี้ ไม่เอาตังค์เอาใบขับขี่มาเก็บตังค์ให้ดีครับ เราไม่รับ
ฝ่าไฟแดงซึ่งหน้ายื่นเงินให้หวังรอด ตำรวจลั่นไม่เอาเงิน เอาใบขับขี่มา ชาวเน็ตแห่ชื่นชมทำหน้าที่ตรงไปตรงมา
ซ้ายชิดซ้าย คุณพี่ชิดซ้ายหน่อยผ่าไฟแดงเมื่อกี้ชิดซ้ายหน่อย ชิดซ้ายหน่อย เอาเร็วครับชิดซ้ายเร็ว ขอใบขับขี่หน่อยครับ ไม่เอาตังค์เอาใบขับขี่มา ของมอไซค์มีไหมครับ มีไหม เอาของมอไซค์ ครับเก็บตังค์ให้ดีครับ เราไม่รับเงิน ทำไมถึงฝ่าไฟแดงอะครับคุณพี่ผมถามหน่อย เมื่อกี้ทำไมฝ่าไฟแดง ตอบผมได้ไหม ถ้าเดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุไปเป็นอะไรไปนะครับผมไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นหรอกนะครับ มันมีเหตุผลอยู่ มันอาจจะเกิดรถชนหรือว่าเกิดอุบัติเหตุอย่างเงี้ย นะครับนะ รอบหน้ายังไงก็ ผมก็ขอเนาะรอบนี้ผมรับใบสั่งไปก่อนแล้วกัน เขียนใบสั่งให้ แต่ไม่ได้ปรับเต็มหรอกนะครับ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 21 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ คุณผู้ชมสามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Khaosod ได้แล้วค่ะ